วันนี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับ ทางด้านของนายแมนรัตน์ครับรัตนสุคนธ์อธิบดีกรมการปกครองในฐานะนายทะเบียนสมาคมกรุงเทพมหานครได้สั่งเพิกถอนคำสั่งรับจดทะเบียนแล้วก็ใบสำคัญแสดงการจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญของไทยของนายศรีสุวรรณจรรยาแล้ว โดยจัดตั้งสมาคมดังกล่าวของนายศรีสุวรรณได้มีการตรวจสอบพยานหลักฐานต่างๆ ข้อเท็จจริงปรากฏว่ามีบุคคลผู้จะเป็นสมาชิกของสมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญจำนวนไม่น้อยกว่า สาม คน ร่วมกันยื่นคำขอเป็นหนังสือต่อนายทะเบียนสมาคมกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นท้องที่ สำนักงานแห่งใหญ่ของสมาคมจะตั้งขึ้นพร้อมกับแนบข้อบังคับของสมาคมรายชื่อที่อยู่และก็อาชีพของผู้แจ้งเป็นสมาชิกจำนวน สิบเอ็ด คน และข้อเท็จจริงปรากฏภายหลัง การจดทะเบียนสมาคมว่าบุคคลที่มีรายชื่อปรากฏอยู่ในบัญชีรายชื่อที่อยู่แล้วก็อาชีพของผู้ที่จะสมัครสมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญจำนวน สาม คน ให้ถ้อยคำยื่นยืนยันสอดคล้องว่าไม่เคยเป็นสมาชิก
อื
อืมไม่เคยเป็นสมาชิกของสมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยแต่อย่างใด
มนะฮะ
และก็ยังมีรายชื่อในบัญชีจำนวน สอง รายให้ถอนคำยืนยันสอดคล้องกันว่าไม่เคยเข้าร่วมประชุมคณะผู้เริ่มก่อตั้งสมาคม องค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
อืม
ดังนั้นการที่นำรายชื่อการประชุมดังกล่าวแนบยื่นเป็นเอกสารประกอบคำขอจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมต่อนายทะเบียนสมาคมกรุงเทพมหานครนั้น บุคคลดังกล่าวมิได้รู้เห็นด้วยแต่อย่างใด พยานหลักฐานจึงมีน้ำหนักเพียงพอที่จะรับฟังได้ว่าการยื่นคำขอจดทะเบียนสมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยมิได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
อืม
หรือก็คือ มีจำนวนสมาชิกไม่ครบ สิบ คน
อืม
จึงได้อาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพิกถอนคำสั่งรับจดทะเบียนและใบสำคัญแสดงการจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
อืมนะ
ก็คือองค์อธิบดีกรมการปกครองก็ลงนามเพิกถอนและเอาง่ายๆ สมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยของทางคุณศรีสุวรรณจรรยาและ
ครับ
ชี้ชัดบอกว่ามีสมาชิกไม่ถึง สิบ คนตามกฎหมาย
อืม